ว้าวว้าวว้าวมาสุ่มกาชากันดีกว่า ไปเลยครับผม ลุย ได้อะไรครับผม ตึง โอ้ แจ่มเลยนะครับ เอ้า เพชรหมดแล้วทำไงดีนะครับ ขอแนะนำนะครับ เติมเงินกับเจ๊น้ำการค้า เติม ruby ราคาพิเศษนะครับ มีแพ็คคูณสองอะไรต่างๆครบถ้วนนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า ห้า ปีนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ฮัลโหลเทสสวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาไกด์ในส่วนของการตีปราสาท rudy นะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะเป็น damage เวทนะครับ ก็เน้นเป็น damage เวทเพราะกายภาพตีไม่เข้านะครับ และที่สำคัญคือเราจะต้องมีตัวที่ลบนะฮะโล่ของ rudy เพื่อให้เราทำ damage เข้านั่นเองนะฮะ โดยนะครับผมจะใช้หนึ่งก็คืออีวานพระเอกของเรานะครับ ก็ใส่เซตถึกนะครับ เน้น defense มายกโล่นะครับให้เพื่อนแล้วก็เพิ่มอัตราบล็อกวิสกิตแน่นอนนะครับ ก็เอามา buff นะครับ แล้วก็ลบ buff ด้วยนะฮะลบโล่ออกไปนะครับ damage หลักผมจะใช้เป็นลูลี่นะครับ เป็น damage สามเป้าทั้งสอง skill เลยนะครับ แล้วก็เน้นค่า cri ก่อนเลยเนาะอย่างแรกผมหา cri ร้อยนะครับ ให้มันติด cri นะครับ แล้วก็ส่วนจุดอ่อนเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาจากวิสกิตกับตัวอื่นที่มา buff แทนนะฮะ ส่วนลีน่าอันนี้แน่นอนก็เอามา heal นะครับ เน้นถึกนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของ boost damage ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลด defense เนาะ ต่อมาก็จะเป็นผมใช้เป็นเดซี่นะครับในการที่จะมา buff นะครับ เพราะว่าตัวเดซี่เนี่ยเขาจะมีเพิ่มนะครับ Magic Attack นะครับให้ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็แค่ยืนเฉยๆนะก็เพิ่มละนะฮะ แล้วก็มันจะมีในส่วนของ Skill Buff อันนี้ก็เพิ่ม Magic Attack ไปอีกนะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็สามารถที่จะลบ buff ได้ด้วยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวไปลองดูผมเล่นกันนะครับ โอเคครับ wave แรกเนี่ยผมก็จะเคลียร์ก่อนนะครับ ผมเน้นเคลียร์มอนไวๆนะฮะ พอเคลียร์มอนจบนะครับ มันจะเข้า phase บอสนะครับ ตูมนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกับไม่สุดอะไม่สุดนะฮะ แต่ตอนนี้พยายามอย่าอย่าใช้อย่าใช้ skill อื่นอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้ skill เดียวอะไรเงี้ยไปได้นะปึ๊บพอเข้า phase บอสปั๊บนะครับ ก็ buff ก่อนเลยนะ buff บิสกิตก่อนนะครับอ่าพอเรา buff เสร็จปั๊บเนี่ย rudy มันจะยกโล่ทันทีนะครับ พอ rudy ยกโล่ปั๊บเนี่ยเพื่อนๆก็นี่เลยนะครับ เอาบิสกิตเนี่ยทุบเห็นไหมแล้วโล่มันจะหายไปนะฮะไอ้หลอดขาวๆที่เป็นโล่เนี่ยมันก็จะหายไป เราก็จะทำ damage เข้านะครับอ่าตัวนี้เราก็อาจจะใช้ buff ของตัวเดซี่นะครับก็ได้นะ อันนี้มันจะเพิ่ม Magic เอ ที เค นะครับ เสร็จแล้ว skill มันยังไม่มาเนาะผมก็กางโล่รอเลยนะครับ แล้วก็ buff รอปึ้งนะครับอ่า buff ครบเสร็จปั๊บเนี่ยก็เริ่มยิงแล้วนะฮะ ยิง skill ล่าง skill บนนะครับ ตูมตูมนะฮะ อันนี้มี stun ด้วยนะครับ ต้องเอาอีวานมาเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ตัวเรา stun นั่นเองนะครับ ตูมตูมนะครับนี่นะฮะ พอ ยิงเสร็จก็มากางโล่ต่อนะครับ จริงๆตัวนี้ damage ไม่ค่อยแรงมากเนาะ ถ้าใครยืนไหวอะ ก็ อาจจะไม่ต้องกางโล่ก็ได้แล้วตัว damage สาดไปเนี่ยพอมันยกโล่ปั๊บนะครับ ปึ้งนะครับลบ buff ออกไปนะครับ อ่าแล้วช็อตนี้ skill มันยังไม่มานะก็อาจจะ heal หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ผม heal เสร็จแล้วก็ buff เนาะ buff เสร็จก็ buff เดซี่ต่อนะครับ ปึ้งนะครับ ก็ buff เดซี่แล้วก็มันจะยิง skill ได้นะอันนี้รู้สึกว่าผมจะยิงเลยนะ skill มันมาแล้วผมไม่รอ buff แล้ว ยิงเลยนะครับ โชว์โอ้โหอันนี้ stun ถ้าไม่มีอีวานเนี่ยอาจจะ stun หลายตัวได้นะครับ จุ่มๆนะครับ นี่อันนี้มาสี่แสนห้าละ เสร็จปั๊บก็ buff ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่า damage มันไม่ค่อยแรงมากนะดันนี้ ยังยืนกันครบนะฮะ ถ้าเทียบกับปราสาทตัวอื่นเนี่ยถือว่า อันนี้ง่ายกว่าเยอะ พอมันกางโล่ปั๊บเราก็ ลบ buff เลยนะครับ พอลบ buff เสร็จ skill ของโลลี่ยังไม่มาลูลี่ยังไม่มาเนาะผมก็ buff เดซี่ต่อนะครับ แล้วก็ ลูลี่ก็จะออกมายิงครับโป้ง เนี่ยตรงนี้ห้าห้าแสนละนะครับ แต่ถ้ามันเหลืออีกประมาณสาม turn เนาะ อันนี้จังหวะยิงได้พอดีเลยช็อตสุดท้ายนะครับก็ขึ้นไปประมาณหกแสนกว่า โอเคครับก็ประมาณนี้แม่อีกนิดนึงจะเจ็ดแสนแล้วนะ อ่ะครับก็อันนี้จะเป็นไกด์ในส่วนของการ ตีบอส rudy นั่นเองนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ